สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมาชมค่าย Mazda บ้างครับกับคันนี้ Mazda สาม ตัวท็อป Sunroof ปี สองพันสิบสอง เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับใครที่ชอบ Mazda นะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้เป็นตัวซีดาน สี่ ประตูนะครับมีซันรูฟครับรถโดยรวมได้สวยครับไม่ได้ให้ทะเบียนนี้ไปนะครับจะมีทะเบียนอื่นแถมให้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สี่พัน ต้นๆผ่อนได้ หก ปีนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับใครสนใจค่าย Mazda นะครับคันนี้ตัวท็อป สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสอง ซีดาน สี่ ประตูรถสวยสมบูรณ์ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีซันรูฟนะครับรถโดยรวมได้สวยครับสภาพงามๆนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณนะครับคันนี้เป็น push start นะครับเป็น push start นะครับรถสวยขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับก็ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับผ่อน สี่พัน ต้นๆผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจแบบนี้นะครับใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ครับเป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็น push start นะครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับที่เหลือชอบใช่หรือไม่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับไม่ประมาณ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับรถมือเดียวไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาชอบก็มาชมใช่ก็มาดู ถูกใจก็ขับกลับบ้านนะครับจะไฟแนนซ์หรือสดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับมีรถให้เลือกเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นในส่วนของ Mazda สาม นะครับตัวท็อป Sunroof สี่ ประตูรถสภาพพร้อมใช้นะครับสวยมากๆนะครับใครชอบค่าย Mazda นะครับจัดไปเลยครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับเราก็มีบริการจัดทั้งไฟแนนซ์ให้หรือจะจัดส่งให้ก็ได้นะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับชอบหรือเปล่าถูกใจก็มาดูรถทดลองขับนะครับจะมีทะเบียนอื่นให้นะครับไม่ได้รวมทะเบียนนี้ไปให้นะครับรถสวยครับพร้อมจบพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนชมได้เช็คได้อยู่ที่มินบุรีครับ